สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปนะคะกับบรรดา นักแสดงที่มาร่วม งานประเพณีนะคะขึ้นเขาพนมรุ้งณอุทยานประวัติศาสตร์ภูเขาพนมรุ้งนะคะในประจำปีพุทธศักราช 2565 นะคะซึ่งงานประเพณีนี้ได้ถูกจัดขึ้นในทุกๆปีนะคะในทุกๆปีซึ่งปีนี้นะคะก็ถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะซึ่งวาระประจำปีนะคะก็มีหลายครั้งนะคะก็มีหลายครั้งเห็นเขาว่ามีประมาณ 3-4 ครั้งด้วยกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินลงนะคะเดินลง ปราสาทนะคะ แต่ว่า อันนี้เขาก็มันก็ทนนะ อยู่ได้ตั้งหลายสิบปี
หลายปีแล้ว
เป็นไม้อะไรเนาะนี่ ทำไมทนจัง อันนี้เป็นทางลงนะคะ อาจารย์ก็จะ ลงไปแล้ว โอ้ นักแสดงเยอะมากค่ะภาวนาอย่าให้ฝนตกละกันเพื่อให้การแสดงนี้ขับเคลื่อนไปนะคะ งดงามสวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ มา กับ คนขับรถ เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด <laughs> โอ้คนเยอะเลยนะคะ
จนเมื่อยเลย ก็มีอาการแบบที่เคยเป็นตลอดเลยนะ
มันเป็นไข้หวัดดีเลย
นี่จะเป็นบรรยากาศของคนเข้าเที่ยวนะคะซึ่งฟรีนะคะ3 วัน 8 9 10 ใช่ไหม8 9 8 9 10 10 9 10 11ใช่ไหม พี่ขอบคุณมากนะคะวันนี้ได้เที่ยวฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับ แล้วทำไมรีบกลับเลยจ๊ะ
ฝนตกค่ะพี่กลัวฝน
ทีนี้มันโดนน้ำไม่ได้ครับ
มันจะเป็นบ้าพี่
มันจะเป็นบ้าครับ
หมาบ้าโดนฝนไม่ได้ค่ะ อุ้ยเขียวจริงเนาะ เขียวมากเลยนี่แบบเนี้ยอยู่แบบสบายเลยอะ ถ้าเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ มี
ยังไงพรามอยู่ที่ไหนนี่ พรามมาจากไหนน่ะ
พรามทำพิธีให้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เด้อ สวดปุ๊บของทุกอย่างลอยได้เลย อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้เราเห็น ของเป็นโอ้นิทรรศการ exhibitions อันนิทรรศการ โอ้ ไม่ต้องเดินลงอย่างนี้ดีกว่า
ห้องน้ำก่อนไหม
ไม่เราไม่พอเดี๋ยวไปรับหลวงพี่ต้นแล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนั้นแล้วก็จะได้ออกไปเลย คุณปวดไหม
เออเป็นข้อที่นู่นทีเดียว
เออเข้าเต็นท์ทีเดียวก็ได้
เดี๋ยวให้ไปเยือกตามป่าแถวนี้
เรา ซื้อน้ำหวานหน่อยขอบคุณ
กินน้ำ
น้ำแดง
น้ำแดง
เออเราน้ำแดงหรือน้ำเขียวก็ได้เอาน้ำแดงก็ได้ แต่เราอยากได้น้ำเขียว ขวดเล็กนะไม่ต้องขวดใหญ่นะ Exhibitions นิทรรศการ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะ ถ้ามีงานอย่างนี้ก็ดีเนาะ เพราะว่าขนาดว่าฤดูฝนยังไงยังมีคนมาเที่ยวนะคะ แปลว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือน่าจะมีการส่งเสริมให้ทุกคนได้เข้าไปจุด ไปไหว้ไปสักการะไปอะไรอย่างนี้หรือมีพิธีกรรม ที่ประจำอยู่สำหรับแท่นบูชานะคะ อันนี้สามารถทำให้ทุกคนที่ขึ้นไปแล้วเขาได้ประกอบพิธีกรรม แล้วก็เขาได้สักการะบูชาส่วนตัวของเขาหรือในครอบครัว ซึ่งจะต้องหาพราหมณ์ผู้ประกอบพิธีกรรมที่เป็นพราหมณ์จริงๆนะคะปูสาดแล้วก็มีการถวายนมถวายอะไรเนี่ยน่าจะเป็นดึงดูดให้คนเข้าประกอบพิธีกรรม แล้วก็บูชาน้ำนมน้ำสามอย่างจะเป็นน้ำเปล่า น้ำขมิ้นแล้วก็น้ำนมเนาะค่ะ ได้อย่างดีอีกทางหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการส่งเสริมนะคะ
พี่แก้มยังไม่เดินพี่แก้มเดิน